Capture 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 เอาบอกว่าไม่ได <c oughs> ้ยินหรอกมันต้องพูดดังๆเอาเร็วค่ะโอเคค่ะเอาอีกค่ะว่าสมีมีกันและ มีมกันใส,ใสว่า,าสิฮัแ<อ>พง<บ>กันใสใสว่า,าสิมีบอบ Kommer Kom nu. Oj! Oh. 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 <laughs> <No. laughs> nó rồi vậy đấy, nó, bay con, mày bay con con, không... nó đốt lá, Nó đốt, đấy, đấy, nó hùa bốc ha.